แยกออกค่ะ อันนี้พินพิมพ์
ใช่
พินฉีดไปแล้ว
พอเห็นพินทำปุ๊บมันเห็นผลลัพธ์ชัดมาก
หน้าพิมพ์เองก็จะแนะนำเติมตรงขมับแล้วก็เติมคางได้เน้นปรับโดยที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดว่าการเติมตรงเนี้ยมันจะทำให้หน้าได้รูป แต่ว่าตอนนี้คือมันแบบดีฉันต้องมีให้ตัวเอง สวัสดีค่ะ พินค่ะ สวัสดีค่ะพิมนะคะ เป็นฝาแฝดพินค่ะ เคยคิดว่าหน้าตัวเองอะไม่ได้มีปัญหา แต่พอเห็นพินทำปุ๊บมันเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ ก็คิดว่าถ้าฉันได้ลองเติมขมับนิดนึงคางนิดนึงมันอาจจะดู หรือเปล่านะ หลังจากที่เห็นน้องพินฉีดมาเนาะพินก็เลยแบบมีความสนอกสนใจ อย่างหน้าพิมนี่คือต้องยังไงบ้างคะคุณหมอ
ก็ของหน้าพิมพ์เองก็จะแนะนำเติมตรงจุดขมับให้ดูโหนกแก้มชัดน้อยลงแล้วก็เติมคางได้ให้ดูหน้าเรียวขึ้นคล้ายๆกับเคสของพินนะคะ
ค่ะอ่า
อีกจุดหนึ่งที่แนะนำให้เติมก็จะเป็นตรงปาก
คือตอนเด็กๆค่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วปากพิมพ์ไม่เท่ากัน
เนื้อปากข้างเนี้ยจะเยอะกว่า
ใช่ค่ะคนอื่นอาจจะไม่เห็นแต่ตัวเราอะที่ส่องกระจกทุกๆวันอะมันค่อนข้างที่จะเห็นข้อบกพร่องของตัวเองเนาะ
เป็นปมในใจลึกๆว่าฉันอาจจะต้องแก้ไขปัญหานี้ได้แล้วนะ
พินกับพิมพ์เนี่ยจริงๆเป็นคู่ฝาแฝดแต่ว่าจริงๆก็จะดูมีความแตกต่างกันอยู่เนาะหน้าของแต่ละคนแล้วก็จะเน้นปรับให้เหมาะกับหน้าโดยที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดว่าการเติมตรงเนี้ยมันจะทำให้หน้าได้รูป แต่ว่าตอนนี้คือมันแบบ ฉันต้องมีให้ตัวเอง